เยื่อหุ้มของร่างกายประเภทที่สามนะคะ จะเป็น serous membrane นะคะสำหรับ serous membrane เนี่ย มันจะซับซ้อนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะเอ่อ serous membrane เนี่ยนะคะ จะเป็นเยื่อบางๆที่ยืดหดได้นะคะ แล้วก็จะหุ้มอวัยวะภายในอ่าลักษณะสำคัญนะคะ คือเขาจะยืดหดได้นะคะ แล้วก็หุ้มอวัยวะภายในนะคะ อันนี้สำคัญนะอ่าหุ้มอวัยวะภายในนะคะ ไม่มีการสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมภายนอกเนาะสองประเภทก่อนหน้านี้นะคะ cutaneous membrane กับ mucous membrane จะสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมภายนอกเนาะ แต่ว่าสัมผัสในรูปแบบที่ไม่เหมือนกันเนาะ แต่ถ้าเป็น serous membrane จะไม่โดนสิ่งแวดล้อมภายนอกเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นทำหน้าที่ในการห่อหุ้มอวัยวะภายในนั่นเองนะคะ ลักษณะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะเปียกชุ่มตลอดเวลาเนาะ เนื่องจากมันจะโยงกันนะนักเรียน ถ้าเขามีลักษณะเขามีเขาทำหน้าที่ในการห่อหุ้มอวัยวะภายในนะคะ แล้วอวัยวะภายในอ่ะส่วนใหญ่มันก็ต้องเปียกชุ่มตลอดนะคะ เพราะฉะนั้น serous membrane เนี่ยเขาจะเปียกชุ่มด้วยนะคะ แต่เขาไม่ได้เปียกชุ่มด้วยเมือกเหมือนเมื่อกี้นะคะ เหมือน mucous membrane เนาะ เขาจะเปียกชุ่มด้วยของเหลวประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือเป็น serous fluid นะคะ serous fluid ทำหน้าที่หล่อลื่นอวัยวะภายในต่างๆนะคะ ทีนี้ดูโครงสร้างกันนะคะ จากก่อนหน้านี้นะคะสองรูปแบบก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะมีแค่สองชั้นใช่ไหม ก็คือจะมีแค่ชั้นที่เป็น epithelium นะคะ กับชั้นที่เป็น connective tissue แค่สองชั้นนะคะ แต่ serous membrane เนี่ย เขาจะเหมือนเป็นแซนด์วิชอะค่ะ ก็คือมีชั้นข้างบน ชั้นข้างนอกนะคะ ชั้นข้างนอกหนึ่งชั้นนะคะ แล้วก็ชั้นข้างในอีกหนึ่งชั้นนะคะ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะคั่นด้วย serous fluid นั่นเองนะคะทีนี้ควรขอไปสไลด์ถัดไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะข้ามกลับมาที่สไลด์เมื่อกี้ให้นะคะ อันนี้เนี่ยสำหรับ serous serous membrane เนี่ยนะคะ มันเป็นถุงหุ้มอวัยวะนะ ถุงหุ้มอวัยวะนะคะ ให้นักเรียนลองนึกถึงอันนี้ก็ได้นะคะ ว่าเรามีลูกโป่งอยู่อันนึงนะคะ แล้วเราก็เอากำปั้นเราอะค่ะใส่เข้าไปในลูกโป่งเนาะ ให้ลูกโป่งอะค่ะมันคลุมรอบกำปั้นของเรานะคะ ทีนี้เปรียบเทียบกันนะคะว่า กำปั้นของเราเนี่ยนะคะ แทนเป็นหัวใจนะคะ หัวใจเป็นอวัยวะภายในประเภทหนึ่งใช่ไหมอ่าก็คือหัวใจนะคะ ส่วนลูกโป่งเนี่ยนะคะ มันหมายถึงเป็น serous membrane นะคะ serous membrane นะคะอ่าทีนี้ค่ะ ลูกโป่งเนี่ยเขาก็ต้องมีอากาศอยู่ข้างในใช่ไหมคะ อากาศอยู่ข้างในนะคะ แล้วมันก็ต้องมีชั้นที่อยู่ด้านนอกนะคะ อันนี้คืออยู่ด้านนอกนะคะ สัมผัสกับชาวบ้านนะคะอ่า สัมผัสกับชาวบ้านนะคะ แล้วก็จะมีชั้นข้างในนะคะ ชั้นข้างในนะคะ ที่สัมผัสกับอวัยวะที่ถูกหุ้มนะคะ สัมผัสกับอวัยวะที่ถูกหุ้มนะคะ ชั้นข้างนอกนะคะ ชั้นข้างนอกนะ ชั้นข้างนอกนะคะ จะเป็นชั้นที่เราเจอกับชาวบ้านชาวเมือง ก็คือเจอกับอวัยวะภายในอื่นๆนะคะอ่าส่วนชั้นข้างในนะคะ จะโดนกับอวัยวะที่ถูกหุ้ม ถ้าเราลองมาดูฝั่งด้านนี้นะคะ ก็คือเป็นหัวใจใช่ไหม ตรงนี้คือหัวใจนะคะ แล้วก็มีถุงหุ้มอยู่นะคะ ถุงสีฟ้านี้ก็คือ serous membrane ใช่ไหม serous membrane นะคะ มันจะมีด้านนอกนะคะ ด้านนอกนะ ที่ควรเขียนไว้ฝั่งนี้ก็คือเป็นด้านนอกที่สัมผัสกับชาวบ้านอยู่นะคะ ก็คือเป็นชั้นด้านนอกนะคะ อ่า ตรงนี้ชั้นด้านนอกนะคะ กับชั้นด้านในที่สัมผัสกับหัวใจ เห็นไหม ชั้นด้านในที่สัมผัสกับหัวใจ อ่า ชั้นด้านนอกนะคะ ที่สัมผัสกับชาวบ้าน กับชั้นด้านในที่สัมผัสกับหัวใจ เห็นไหม อ่า ถ้าชั้นด้านนอกเราจะใช้คำว่า parietal อ่า parietal layer เป็นชั้นด้านนอกนะคะ ส่วนถ้าเป็นชั้นด้านในเราจะเรียกว่า visceral นะคะ visceral layer เป็นชั้นด้านในที่สัมผัสกับอวัยวะที่ถูกหุ้มนะคะ ทีนี้สำหรับในภาพนี้นะคะ คือต้องเป็นเยื่อที่หุ้มหัวใจไว้ เยื่อหุ้มที่หุ้มหัวใจไว้ ซึ่งเราเรียนมาก่อนหน้านี้แหละ เราน่าจะเคยเห็นแล้วว่าคำว่าเยื่อหุ้มหัวใจมันคือ pericardium ใช่ไหมคะ อ่า pericardium นะคะ pericardium อ่า ในรูปนี้นะคะ คือเยื่อหุ้มหัวใจนะคะ เยื่อหุ้มหัวใจ หัวใจ อ่า เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเยื่อหุ้มหัวใจที่อยู่ข้างนอกสัมผัสกับชาวบ้านใช่ไหม ข้างๆหัวใจคืออะไรคะ ข้างซ้ายขวาของหัวใจคือปอดเนาะ เพราะฉะนั้นไอ้ parietal pericardium เนี่ย เยื่อหุ้มหัวใจชั้นนอกเนี่ย ก็จะไปสัมผัสกับปอด ถูกไหม ส่วน visceral pericardium เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นเยื่อหุ้มชั้นในของเยื่อหุ้มหัวใจ เพราะฉะนั้น visceral pericardium ก็จะสัมผัสกับหัวใจนั่นเองนะคะ ทีนี้ตรงกลางนะคะ ที่เราบอกว่ามันคืออากาศเนี่ยนะคะ มันคืออากาศเนี่ย ถ้าเป็นลูกโป่งเนาะ แต่ถ้าเป็นของ serous membrane นะคะ ตรงกลางมันจะต้องถูกบรรจุอะไรอยู่คะ อ่า บรรจุของเหลวนะ ที่เราเรียกว่า serous fluid อ่า เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีชั้นด้านนอกที่เราเรียกว่า parietal ชั้นด้านในที่เราเรียกว่า visceral นะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ที่ไม่ว่างเปล่านะ จะมีของเหลวอยู่ก็คือเป็น serous fluid โอเคไหม อ่ะเราลองดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้จะคล้ายๆเมื่อกี้แหละนะคะ เขาบอกว่าไอ้แผ่นๆสีม่วงอ่อนตัวนี้ค่ะ คือเยื่อหุ้มหัวใจอ่ะเยื่อหุ้มหัวใจนะคะ แล้วถ้าเราแกะออกมาเนี่ย มันจะมีส่วนที่ติดกับชาวบ้านใช่ไหม ติดกับชาวบ้านเราจะเรียกว่า parietal แล้วก็ชั้นด้านในที่ติดกับอวัยวะที่ถูกหุ้มก็คือหัวใจเราเรียกว่า เราเรียกว่า visceral visceral layer นะคะ แล้วก็ระหว่างชั้นเนี่ยเขา label ไว้นะคะว่าเจอ pericardial fluid ก็คือเป็น serous fluid ของหัวใจของเยื่อหุ้มหัวใจนั่นเองนะคะอ่ะเราจะลองกลับมาที่สไลด์หน้านี้นะคะอ่ะแบบเมื่อกี้เลยนะคะ ถ้าเป็นเยื่อหุ้มชั้นนอกนะ เราจะเรียกว่า parietal layer นะคะ ชั้นที่ติดกับชาวบ้านใช่ไหมชั้นที่ติดกับชาวบ้าน ส่วน visceral layer คือชั้นที่ติดกับอวัยวะที่ถูกหุ้ม อวัยวะที่ถูกหุ้มนะคะอ่าเสร็จแล้วมันจะคั่นกลางด้วยอะไรคะ serous fluid นั่นเองนะคะ คั่นกลางด้วย serous fluid นะคะ ทีนี้เราดูภายในแต่ละชั้นบ้างนะคะ ภายในชั้นเนี่ยนะคะนักเรียนดูนะ ตรงนี้คือ fluid serous fluid ใช่ไหมคะ มันจะถูกประกบไปด้วยอันนี้ค่ะ อ่า ก็คือ epithelium tissue นะคะ แล้วถัดจาก epithelium tissue ก็จะเป็น connective tissue นะคะ ถัดจาก epithelium ก็จะเป็น connective tissue นะคะ แล้วมันก็อาจจะต่อกับกล้ามเนื้ออะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วแต่เนื้อเยื่ออวัยวะบริเวณนั้นเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นแค่ serous membrane ก็จะมีเป็นแซนด์วิชอย่างนี้นะคะ อ่า เราจะมีทั้งหมด สอง ชั้นใหญ่ก็คือเป็นชั้นที่อยู่ด้านนอกติดกับชาวบ้านเรียกว่า parietal layer กับชั้นที่อยู่ข้างในนะคะห่อหุ้มอวัยวะอยู่นะคะ เรียกว่า visceral layer นะคะ serous membrane พบในอวัยวะภายในทุกชนิดนะคะ หัวใจ ตับไตไส้พุงนะคะอ่ะลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้คืออะไรคะ อวัยวะอะไรคะ ปอดนะคะ ปอดเนี่ยเราเคยเจอมาแล้วในบทที่หนึ่งนะคำนี้นะคะ ปอดนะ คือ pleural นะคะ ถ้ามันมีคำนี้มันจะหมายถึงปอดเนาะ เหมือนเดิมนะคะ membrane เหมือนหัวใจเมื่อกี้เลย ก็คือจะมีชั้นนอกกับชั้นในใช่ไหม ชั้นที่อยู่ด้านนอกก็จะเป็น parietal นะคะ ชั้นนอกนะ parietal pleural membrane เห็นไหมเป็นชั้นนอกนะคะ แล้วก็ชั้นด้านในนะคะ เป็นชั้นที่หุ้มปอดอยู่เนาะ เราเรียกว่า visceral membrane นะคะ pleural membrane เนาะ แล้วก็ข้างในค่ะ มันจะมีของเหลวอยู่ แล้วเรียกว่าของเหลวที่ชื่อว่า Serous fluid ใช่ไหม serous fluid เนาะ เราจำ serous fluid ไปทุกอันเลยนะคะ ไม่ต้องแบบเป็นชื่อเฉพาะเหมือนแบบเป็นเยื่อหุ้มหัวใจเยื่อหุ้มปอดนะไม่เป็นไรนะคะ เป็น serous fluid ไปเลยเนาะ แล้วก็ในอวัยวะอย่างอื่นนะคะ อย่างที่บอกเนาะ อย่างพวกเอ่อปอด กระเพาะอาหารนะ ตับไตไส้พุงตรงนี้นะคะ ทั้งหมดจะมี serous fluid ทั้งหมดนะคะ หุ้มแต่ละอวัยวะของตัวเองเนาะ ถ้าของลำไส้เล็กก็จะมี serous fluid ของตัวเองเนาะ แล้วก็ ในช่องท้องก็จะมี serous fluid อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อกันกระแทกเนาะ หลักๆคือการกระแทกนะคะนักเรียน อันนี้ค่ะ ถ้าเรานึกง่ายๆก็คือถ้าหัวใจอะค่ะ มันจะอยู่ที่หน้าอกใช่ไหมที่ตำแหน่งหน้าอกเราใช่ไหม แล้วก็ปอดก็อยู่ตำแหน่งหน้าอกเหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วปอดกับหัวใจเนี่ยมันจะอยู่ใต้ กระดูกอันนึงนะคะ มันก็คือกระดูกซี่โครงใช่ไหมคะ มันจะอยู่ภายใต้กระดูกซี่โครงใช่ไหม ทีนี้ถ้า ถ้าสมมติว่าร่างกายอะค่ะ ร่างกายไม่มีไอ้พวก membrane serous membrane นะคะ กระดูกซี่โครงอะมันก็จะโดนกับ เนื้อเยื่อของปอดหรือเนื้อเยื่อของหัวใจได้โดยตรงถูกไหมแล้วถ้าสมมติว่ามันมี สมมติเราหกล้มตกบันไดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกระดูกซี่โครงหักอ่ะ มันก็จะแทงเข้าไปที่เนื้อเยื่อของปอด เนื้อเยื่อของหัวใจเลยใช่ไหม ซึ่งมันก็น่าจะไม่ดีถูกไหมแปลว่ามันก็จะเสียหายได้ง่ายนะคะ ดังนั้นอันเนี้ยค่ะ มันจะช่วยคอยหล่อต่อลื่นนะ แล้วก็ลดแรงกระแทกด้วยนะคะ ลดแรงกระแทกนะคะ อ่า อย่างแบบสมมติว่าเวลาเรานอนกลิ้งไปกลิ้งมาตกเตียงเนี้ยเนาะ serous membrane มันมี serous fluid อยู่เขาก็จะช่วยกันกระแทกประมาณนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อเยื่อภายในบาดเจ็บได้ง่ายนะคะ